แก้ไขร่วมกันนะคะ
การระบายน้ำ
ถ้าฝนไม่ตกซ้ำคิดว่าไม่ท่วม
น้ำท่วมก็ยังดีกว่าฝนแรง
น้ำท่วมข้าวก็ตายค่ะฝนแรงก็ข้าวก็ตายเหมือนกัน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการเสียงชาวบ้าน ช่วงเนี้ยเราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับ เราลองมาลุ้นกันดูว่ามวลน้ำขนาดใหญ่เนี่ยจะลงมาถึงกรุงเทพนะกรุงเทพจะท่วมไหม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม เราลองมาฟังเสียงชาวบ้านกันดู ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตามผมไปชมเลยครับ
เคยค่ะที่บ้านเป็นคนภาคใต้ค่ะก็คือน้ำท่วมซัดเข้าบ้านค่ะแล้วก็แบบของเสียหาย ลอยน้ำไปอะค่ะ
ไม่ค่ะ บ้านหนูอยู่หนองจอก มันไม่มีแบบรถติดน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การระบายน้ำมันก็ดีกว่าในเมืองเยอะ
ไม่เคยครับบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพเท่าไหร่
ก็เคยบ้างครับท่วมแค่ประมาณแบบว่าถึงพื้น ของบ้านอย่างเงี้ยครับถึงประมาณหก
เคยค่ะรถดับอ่ะ
เคยครับผมมาอยู่ซอยนะครับซอยรามคำแหง65หรือว่าซอยมหาดไทยนะครับก็ตั้งแต่สมัยเรียนที่รามตั้งแต่ปีประมาณปี 50 แล้วผมก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่อย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้ ด้วยความที่มันเป็นซอยที่เข้าไป ในหน้าตึกอะครับมันก็จะ ค่อนข้างพื้นที่มันต่ำอะครับแล้วเวลาฝนตกหนักๆสักประมาณครึ่งชั่วโมง เป็นต้นไปอย่างเงี้ยคือน้ำก็จะท่วมขังแบบหน้าปากซอยครับตั้งแต่ระดับหน้าแข้งไปจนถึง ขึ้นมาถึงข้อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่เคยเลยค่ะบ้านอยู่ที่ลาดลุงค่ะ
เคยค่ะเกือบครึ่งเข่าค่ะตั้งแต่ปล่อยน้ำลงมาน้ำก็เลยท่วม
จริงค่ะ เพราะว่า เราถ้าทิ้งในน้ำอย่างเงี้ยทิ้งขยะน้ำการระบายน้ำมันก็อุดตันแถมทำให้น้ำเสียด้วย แล้วก็น้ำพวกขยะอะไรเนี้ยมันก็หมักหมมกันไปเรื่อยๆทำให้แบบ มันไม่ต่อเนื่องในการไหลของน้ำอะค่ะ
ว่าน่าจริงด้วยส่วนหนึ่งกัน เพราะว่าแบบ ทำให้แบบว่าเวลาน้ำท่วมขยะมันก็ลอยมาด้วยอย่างเงี้ยแล้วรวมพวกแหล่งเชื้อโรคอะไรอีกอย่างเงี้ยครับอุดท่อด้วยติดตรงนั้นด้วยพอดีครับ
คิดว่ามีส่วนนะคะเพราะว่าทิ้งขยะมันจะไปอุดตันตามท่อระบายน้ำอะค่ะให้น้ำมันไหลลงไม่ได้ คิดว่ามีส่วนอยู่
จริงครับตามท่อระบายน้ำเนี่ยมีเศษขยะเต็มเลยนะครับไปเกาะสะสมไว้เยอะๆเยอะๆทีนี้น้ำท่อน้ำก็ตัน
มีส่วนนิดนึงค่ะเพราะว่าขยะมันเหมือนแบบ ไปใช่ไปกันท่อน้ำที่จะระบายน้ำให้ออกไปอะค่ะทำให้น้ำมันออกไปสู่
ที่จะระบาย
มหาสมุทรหรือทะเลได้แบบลำบาก
อาจจะจริงค่ะอาจจะท่อตันอะไรแบบนี้ค่ะ พวกถุงขยะพลาสติกมันจะทำให้อุดรูน้ำระบายไม่ทันอาจจะท่วมได้
เป็นสาเหตุไหม
โอ้ยแน่นอนเลยครับผมว่าคือถ้าเราไม่ทิ้งขยะให้เป็นที่อะครับหมายถึงว่ามีถังขยะแต่เราไม่ทิ้งอย่างเงี้ยคือทิ้งแบบสเปะสปะอยากจะทิ้งก็ทิ้งไม่ลงถังที่เขากำหนดไว้ให้อะครับคือขยะมันก็มีโอกาสที่จะไปอุดตันตามท่อ เวลาฝนตก
ก็
ก็ไปอุดตันกันอยู่น้ำมันก็ระบายไม่ทันก็ทำให้เกิดน้ำขังอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เป็นปัญหาหลักแน่นอน
ครับผม
ครับผม
แล้วก็
ค่ะ ใช่ 100% เลย ทิ้งขยะในครัวเรือนไม่เป็นที่เป็นทางทิ้งแล้วเขตกทมเขาก็เก็บไปไม่หมดอะ แล้วคนกวาดก็กวาดไม่หมดด้วยนะคะ ค่ะเลือกเก็บขยะเหมือนกิ่งไม้เขาก็ตัดไปกองแต่เขาก็ไม่เก็บไปให้ค่ะ
คิดว่าไม่น่ามาถึงเพราะว่า กว่าจะมาถึงเนี่ยมันก็ต้องผ่านแม่น้ำ เจ้าพระยามาแน่นอนซึ่งมันก็จะมีเขื่อน ที่กั้นไว้อยู่แล้วอย่างเช่นเขื่อนเจ้าพระยาที่มันจะ ประมาณว่าทดน้ำไว้ไม่ให้มัน ลงมาหลังเขื่อนอะไรเงี้ยครับผมว่าไม่น่าจะมีผลกระทบแต่คนที่อยู่
ครับ
หน้าเขื่อนเนี่ยก็คืออาจจะต้องเสี่ยงต่อมวลน้ำที่เยอะอะไรเงี้ยครับ
ถ้าฝนไม่ตกซ้ำคิดว่าไม่ท่วมไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะรอฝนอย่างเดียวถ้าฝนไม่มีนะภายใน2 วันไม่ท่วมแน่
ผมว่าไม่ เพราะว่าอาจจะมีแหล่งแม่น้ำรับรองอะไรอยู่อย่างนี้ก็ได้ครับใช่อาจจะมีการจัดการที่ดีก็ได้ครับ
น่าจะมีผลกระทบอยู่ถ้าสมมติไม่รีบหาทางแก้ไขอะค่ะ
มาครับว่า แม่น้ำทุกแม่น้ำเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันหมดเลย ว่าน้ำจะหนุนลงมาเรื่อยมาหากรุงเทพ
จะแต่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะไกลด้วยอะไรประมาณนี้
ถ้ามันไหลลงมา
ไม่ ถ้าเกิดมันไหลลงมาก็อาจท่วมถ้าถึงนะแต่ว่า ก่อนที่จะถึงกรุงเทพจังหวัดอื่นน่าจะโดนผลกระทบมากกว่าที่จะกว่าจะถึงกรุงเทพก็คือแบบ น้ำแม่น้ำมันติดต่อกันมาเรื่อยๆถ้าเกิดว่าอย่างกรุงเทพเนี้ยก็มีแม่น้ำสายหลักก็เป็นเจ้าพระยาใช่ไหมคะแล้วอย่างหน้าอย่างทางเหนือเงี้ยมันก็ติดกันเป็นวังยมน่านมาเรื่อยๆใช่ไหมมันก็อาจจะทำให้แบบมีผลกระทบมาเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องน้ำท่วมเกี่ยวกับน้ำท่วมหนูคิดว่า ขยะมีส่วนต้นไม้มีส่วนเรื่องตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยด้วยมีส่วน
ไม่จริง มันจะเฉพาะชายฝั่งที่เป็น ไม่น่าจะมาถึงภายในกรุงเทพนะ เฉพาะรอบนอกน่าจะมาเกิน10 กิโลเข้ามาค่ะ จากสมุทรปราการแค่นั้นเองไม่ถึงคิดว่าอีก10 ปีก็คงก่อนน่าจะถึง10 ปีคงจัดการได้ดีขึ้น
อันนี้ก็ มันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่แน่นอนไม่ทราบได้ว่าแบบเป็นเรื่องของอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มีส่วนทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้ครับถ้า ถ้าผมมองว่าคือถ้าตอนเนี้ย เรายัง มีการเนี่ยครับแบบ ขยายเมือง ออกไปเรื่อยๆมีการขุดเจาะมีการอะไรอย่างเงี้ยครับ สร้าง สิ่งปลูกสร้างมากขึ้น ก็ มีโอกาสที่จะน้ำท่วมได้เพราะว่ากรุงเทพก็เป็น พื้นที่ที่ ต่ำอยู่แล้วใช่ครับมีโอกาส
มันมีทางเป็นไปได้แต่หนูคิดว่าคง อาจจะไม่จมถ้าแบบเราช่วยกันแบบ แก้ไขทางระบายหรือว่าหาทางแก้ไขร่วมกันนะคะ
ถ้าเป็นอันนี้ผมว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนดีกว่าครับว่าจะ ยังไงแต่สำหรับผมผมคิดว่าอาจจะไม่
ก็อาจจะจริงถ้าเกิดว่าการ แบบอย่างทำถนนแถวเนี้ยตกนิดเดียวมันก็ท่วมแล้วถ้าเกิดยิ่งหมักหมมไปเรื่อยๆมันก็อาจจะท่วมขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับที่เขาดูมานะว่าปีเนี้ยช่วงกลางปีมันจะเกิด อะไรภัยพิบัติผมก็ยังไม่เห็นมันเกิดเลย
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะอาจจะท่วมก็เป็นไปได้เพราะว่ากรุงเทพมันก็ต่ำอยู่อะไรประมาณนี้
อาจจะอันจริงๆก็ไม่อยากเจอทั้งสองอย่างนะ เพราะที่บ้านก็แบบทำนาทำไร่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากเจอทั้งสองอย่างน้ำท่วมข้าวก็ตายค่ะฝนแล้งก็ข้าวก็ตายเหมือนกัน
เลือกน้ำท่วมดีกว่าน้ำท่วมก็ยังดีกว่าฝนแล้งมันก็เป็นวลีที่แบบมีมานานแล้วผมคิดว่า มีน้ำดีกว่าไม่มีน้ำครับเพราะอย่างน้อยมีน้ำมันก็ยังดีกว่าที่แบบ แห้งแล้งไปเลยอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยเราก็ถ้าสมมติน้ำท่วมแต่เราถ้ามีการบริหารจัดการน้ำที่ดีมีการวางแผนการผันน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับไปเก็บแล้วเอาน้ำที่ตรงนั้นไปใช้ประโยชน์ ก็น่าจะดีกว่าที่ปล่อยให้แบบ แห้งแล้งไม่มีน้ำเลยมัน หนักกว่าความคิดเห็นผมนะ
เอาฝนแล้งดีกว่า ฝนแล้งยังพอประกอบอาชีพอย่างอื่นได้นะน้ำท่วมนี่คงลำบากอะลำบาก
ฝนแล้งดีกว่าเพราะว่าน้ำท่วมมัน ลำบากอยู่เหมือนกันในเรื่องของการยกของเข้าบ้านอะไรอีกอย่างเงี้ยครับ
ถ้าตอนนี้หนูคงเลือกน้ำท่วมเพราะว่าฝนตกทุกวัน มันเป็นแบบเรื่องใกล้ตัวมากกว่าถ้าฝน
ฝนแล้งดีกว่ายังหากินได้ถ้าน้ำท่วมนี่คือจบเลยไปไหนไม่ได้เลย
ไม่เลือกทั้งสองอย่าง อย่างถ้าแล้งเงี้ยมันร้อนเกินไปเราก็ลำบากเศรษฐกิจมันก็แย่ลงใช่ไหมคะทุกอย่างมันก็แพงแต่ถ้าน้ำท่วมมันก็ไม่ดีอีกเพราะว่ามันก็ทำให้ผลผลิตมันเสียหายหมดเลยมันก็เศรษฐกิจแย่ลงไปอีกค่ะ
ฝนแล้งดีกว่าเพราะว่าน้ำท่วมมัน ลำบากอยู่เหมือนกันในเรื่องของการยกของเข้าบ้านอะไรอีกอย่างเงี้ยครับ
ไม่อยากประสบอะไรเลยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ที่บ้านแบบว่าข้าวเสียอะไรแบบนี้มันจะทำให้ปลูกข้าวไม่ได้ค่ะ
แล้ว ครับเป็นอย่างไรกันบ้างกับเสียงชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะครับ ผมก็หวังว่าคงจะถูกใจใครบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะเสียงทุกเสียงสำคัญเสมอ สำหรับวันนี้ทีมงานข่าวชาวบ้านต้องขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานข่าวชาวบ้านต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ